บิด
ถ่ายรูปไว้
บิดจั่งซี้เฮ็ดจั่งซี้ตัว
นี่
ตัวนี้มากลาง
ใส่ เส้นเส้นหนึ่งเป็นเส้นหลักแล้วก็ เส้นเฮากบเทิงเฮาก็บิด บิดลงใต้ บิดลงใต้ก็ยก ขึ้นสามเส้น นี่พี่น้อง นี่เบิ่ง วิธีสานแงบแงบกบเนาะจ้ะ
อันนี้เอามาขาย คนมาหลายกระสอบ
แบบนี้จ้ะแล้วเอาอันนั้นมากบ
แล้วแล้ว
ก็บอกเลย
เฮ็ดสองอันเนาะแล้วก็กบกันแบบนี้ กบกันแบบนี้จ้ะ ยกลายขัดไปนี่ล่ะพี่น้อง กบกัน
ก็สิออกมาแบบนี้
จัดเข่าให้ได้เนาะ เทียบกบตัว น้อยๆตัวใดรอดก็บ่เอาเนาะ เชือกมัดไว้ เอาตอกมัดขางไว้ก่อนเนาะ แล้วก็อวยมาอีกข้างหนึ่ง นี่จ้ะ นี่ เบิ่งตาใบเฮ็ดนี่ วิธีสานแงบกบนะจ๊ะ เออ
จะเป็นรูปก้นมันจั่งซี้
อันนี้สิเป็นก้นมันเนาะจ้ะพี่น้อง มัดไปอีก เป็นวิธีสานแงบกบเนาะ
มันก็สาน
เฮาก็สิสานถี่เลยเนาะ เฮาสิจัดตอกถี่เลย ถ้าเฮาเฮ็ดห่างเวลาเฮาไปใส่ตะไว้ว่า ขี้ตม ขี้ตมสิลงนำ ช่องที่เป็นรู
สั่นบ่
อืม เราก็สานไปเรื่อยๆ หม่องก้นก็สิห่าง ปล่อยห่างไว้จั่งซั้นเนาะ บัดขึ้นมาเราก็สิ ถี่แน่ บ่แน่ติดกันเลย เราก็สานไปเรื่อยๆเนาะ สานตบ ตบเข่าคมเข่าไว้
โอ้ท่านฮอด
เริ่มสิเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหลือเวลาอีก สานแบบนี้ที่ที่ไปเรื่อยๆเนาะ เราก็ค่อยคมบ่ให้มันบานไปหนาเดี๋ยวมันจะเป็นกระตาเนาะพี่น้องเนาะ สานไปเรื่อยๆ นี่ก็ หน่วยก็แล้วแล้วเนาะจ้ะเราก็พอส่ำนี้ก่อนบัดนี้เราก็สิม้วนปาก ม้วนปากก็สิใส่ไม้ที่ตอกที่มัน ที่เราสานบ่สุดนั่นล่ะ ม้วนไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องบิดบิดแล้วก็ บิด คัดกันไปเรื่อยๆ มีผู้สาน ผู้สานบ่ปากเนาะ
ยังเฮ็ดเวียกฮักกันแห้งสิไหว ยังไป ย่างไปเข้าเดียว
<laughs>
<laughs> ช่างเว้ย
แนวอื่น
เป็นอีหลี
เมื่อใดที่บ่แม่น
เว้าบ่ถูก กันพร้อมติ เว้าผิดหูบัดเดียวเทิงเมื่อยบ่ ที่ม้วนปากเนาะพี่น้อง มันก็สิมีมีมีงามันอีกเทื่อนึงเนาะ เราก็สิเฮ็ดงาใส่ บ่บ่ฮู้ว่าภาคอีสานหรือว่าทางอื่นเพิ่นเอิ้นหยังเนาะอันนี้ทางเหนือเพิ่นเอิ้นแงบเนาะ เราใส่ตอก
คนเหนือคนเอิ้นแอปกบ
แอปบ่
อืมแอปใส่กบ
อีอีสานบ่เราเอิ้นแงบบ่
อีสานฮ้องแงบ เหนือฮ้องแอป แอปใส่กบ
แล้วแล้วหักหักเสียบลงหันเบิดบ่
หมด อืมแตกละปาก
อันนี้คือ หน่วยหน่วยแงบเนาะจานแล้วแล้วหน่วยนี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งงา รอเบิ่งงาบัดทีนี้ เบิ่งต่อไปสิเฮ็ดงา เอามีดปาดออกไว้ด้วยเนาะพี่น้อง สาน หน่วยน่ะสิสานงาเด้บัดนี้ มาเบิ่งพ่อใหญ่ไหวสานงาแงบ ใส่เบิ่งมืออยู่มือดู นั่น เอาคาบกันไปซื่อๆ ยกเส้นใต้ขึ้นมา เอาตอกซุปเป ยกเส้นใต้ ขึ้นมา กล้วยกันแบบนี้พี่น้อง มี มีตอกเส้นน้อย กับเส้นใหญ่เนาะเอาจากเส้นนั่น ฮะ
สิบสาม
กล้วยกันกล้วยกันขึ้นซื่อๆ พอเราสอดเส้นเปๆใส่ เราก็เอาเส้นใต้ขึ้นมาทั้งเทิง แล้วก็ใส่อีก เส้นน้อย เส้นน้อยที่เราไปขึ้นไปลงนี่คือเส้นเดียวเนาะ เส้นเดียวยาวแต่ว่าเราพับ พับแล้วก็เอาตัวนั้นเอาตัวเปๆนั่นใส่เส้นเปใส่ กล้วยกันขึ้นมาเลย คือคือคือเราสาน เขาเอิ้นว่าหยังก่อน ผ้าเปียกบ่ แบบนี้ เอิ้นเพียก สานเพียก นี่ อันนี้คือ สานงางาแงบเนาะจ้ะแงบใส่กบ เส้นใหญ่มีจักเส้นเฮาก็ เฮ็ดใส่ เฮ็ดใส่หน่วยแงบเนาะ หน่วยแงบเฮาวงส่ำใด แต่ใหญ่บ่น้อยมันก็ใส่กันเบิดได้เบิดบ่ แล้วก็ ถักเปียไป ลายขัด พร้อมกันสองเส้นคือเก่าแม่นบ่
อืม
เอาเส้นน้อย ไปขึ้นไปลง อันนี้ก็ต่อ ต่อไปสองเส้น สานแงบด้วยไม้ บงป่า สานไปเรื่อยๆ ไปขึ้นไปลงซื่อๆเนาะพี่น้อง ดู ดูวิธีทำงา งาแงบกบ ถักไปหลายบ่นี่
ถักหมดตอก
หมดตอกน้อยนั่น
นี่ เฮาถักน้อยหลายมันก็บ่อยู่
ถักน้อยบ่อยู่กบดัน ออกได้แม่นบ่
อืม
สาน ก็ว่าได้ พอ ส่ำปากโตแล้วเราก็สิใช้กรรไกรตัดแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ใช้กรรไกรตัด ให้แหลมๆนะจ๊ะให้เป็นแหลมๆแบบนี้จ้ะ ใช้กรรไกรตัดตอกอันเปๆนี่เส้นเปๆนี่ เพื่อ กบเข้า กบก็สิย้านแทงตาเนาะ <laughs> ประมาณว่า เราก็สิใช้มือสอดเข้าไปใน ในในรูเนาะจ้ะในรูของ ของแงบของง่าแงบ แล้วก็สิ บีบบีบลงให้มันเปเปจ้ะ บีบลงนิดหน่อยให้มันเป บีบดู บีบบีบบีบแบบนี้จ้ะพี่น้อง ให้เปเปเนาะจ้ะให้ให้
ออกลักออกลักษณะนี้
นี่
มันก็จะประกอบตัวนี้
นี่คือ ประกอบหน่วยแล้วเนาะจ้ะพี่น้องนี่ ใส่ดูเสียบเสียบมองเลย
เสียบเข้าข้างมันเลย
เสียบเข้าข้างไปเรื่อยๆมันบ่
อืม
นี่จ้ะแต่ละอันเสียบแบบนี้ไปเรื่อยๆจนจนเบิดเนาะจ้ะ นี่ เสียบ เสียบเส้นเปไปน้ำขางแงบ จน จนเบิดทุกเส้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง ต่อคลิปหน้าเนาะจ้า อันนี้ก็แล้วแล้วเนาะ
เรียบร้อย
พี่น้องเป็นหน่วยแล้ว อันนี้ก็
มีก้นมัน
อันนี้คือทางก้นเนาะจ้ะนี่ เวลาเข้าไปใส่
พอบอกก็จับนั่นสิ
กบเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่ายกขึ้นสูงนี่แล้วมันบ่เห็นน่ะ
ก้นมัน ใส่ไม้ปิดคือกัน
ใส่ไม้ปิดแบบนี้ นี่จ้ะ ข้างในเป็นเป็นปากเนาะเป็นปาก
หูแบบนี้
ไปต่อคลิปหน้า ว่าเฮาสิเอาหยังเฮ็ด เหยื่อล่อกบเขาแงบเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ง่ายๆดอกพี่น้องบ่เฮ็ดยาก ยายน้อยนั่งเบิ่งเป็นตาเฮ็ดง่ายอยู่ <laughs>
ดูแล้วมันง่ายทำแล้วมันยาก
บ่ยากจักหน่อย